สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันและดิฉันอัญชันทรงพุทธคุณผู้ชมคะการระบาดระลอกใหม่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วยอดติดเชื้อทะลุ สามหมื่น รายเป็นวันที่สองวันนี้มียอดติดเชื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบแปด รายโดยติดเชื้อจากต่างประเทศ สี่ร้อยสามสิบหก รายผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าโควิดสายพันธุ์ บี คิว จุด หนึ่ง จะเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในไต้หวันระลอกต่อไปเรียกร้องให้ประชาชนรีบไปฉีดวัคซีนรุ่นใหม่โดยเร็วที่สุด ยอดติดเชื้อทั้งในและจากต่างประเทศล้วนเพิ่มขึ้นประชาชนจำนวนไม่น้อยรีบไปฉีดวัคซีนรุ่นใหม่ไทเปและนิวไทเปได้เปิดจุดฉีดวัคซีนหลายแห่ง
还是打一下外国的疫苗好了。对啊，尤其有次世代的就打次世代。
ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันคาดว่าการระบาดระลอกนี้จะถึงจุดสูงสุดช่วงหลังตรุษจีนยอดติดเชื้ออาจทะลุ สี่หมื่น รายต่อวันเป็นการติดเชื้อซ้ำประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังจะเพิ่มสูงขึ้นอีกผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าการระบาดของโควิดสายพันธุ์ บี เอ จุด ห้า เริ่มลดลงแต่คาดว่า บี คิว จุด หนึ่ง จะเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในไต้หวันระลอกต่อไป ใกล้ถึงตรุษจีนความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดในชุมชนเพิ่มขึ้นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือกลุ่มเสี่ยงสูงควรรีบไปฉีดวัคซีนรุ่นใหม่โดยเร็วเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ชาวไต้หวันได้เฮทั้งประเทศเมื่อวันที่ สี่ มกราคมนายซูเจินชังนายกรัฐมนตรีไต้หวันประกาศว่าหลังตรุษจีนจะแจกเงินสดให้ประชาชนคนละ หกพัน เหรียญคาดจะใช้วิธีโอนเข้าบัญชีธนาคารของประชาชนโดยตรงอย่างเร็วที่สุดภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่นักวิชาการมองว่าแจกเงินสดช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มาก ปีที่แล้วรัฐบาลไต้หวันจัดเก็บภาษีได้เกินเป้า สี่แสนห้าหมื่น ล้านเหรียญ เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีซูเจินชังประกาศจัดสรรส่วนหนึ่งมาแจกเป็นเงินสดให้ประชาชนคนละ หกพัน เหรียญ อย่างไรก็ตามต้องรอให้ผ่านความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติก่อน อย่างเร็วที่สุดปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคมนี้จะโอนเข้าบัญชีของประชาชนโดยตรงนอกจากนี้ก่อนตรุษจีนยังจะแจกเงินให้ผู้มีรายได้น้อยคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ รายได้ปานกลางคนละ ห้าร้อย เหรียญ และตลอดปีนี้จะแจกให้ทุกเดือนด้วย
水电费什么，人家可以拿去缴啊，不一定要用在玩乐上面。现在那么苦，对不对？
ที่ผ่านมาไต้หวันเคยแจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ สาม ครั้ง ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากเกิดวิกฤตการเงินโลก รัฐบาลประธานาธิบดีมาอิงจิว แจกคูปองซื้อสินค้าคนละ สามพันหกร้อย เหรียญ ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ สาม เท่า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้า เท่า ซึ่งช่วยกระตุ้น จี ดี พี เติบโตขึ้น ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ
发钱的时候，不管用什么样的方式，它都会产生一个替代效果。所以说，我们整体的消费如果没有增加的话，对经济的刺激就会很有限啊。
แม้นักวิชาการมองว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มาก และบางคนเห็นว่าการคืนภาษีควรคืนให้ผู้ที่จ่ายภาษีจึงจะยุติธรรม แต่รัฐบาลเห็นว่าการแจกเงินมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ดังนั้นจึงต้องแจกให้กับทุกคน ใกล้ถึงตรุษจีนแล้ว เพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ไต้หวันได้เพิ่มความเข้มงวดการตรวจสอบพัสดุจากต่างประเทศ กรมตรวจกักกันโรคพืชและสัตว์ไต้หวันย้ำเตือนว่าผู้ที่ลักลอบพกพาผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เข้าไต้หวันจะถูกปรับหนัก ปีที่แล้วมีชาวไต้หวันสามคนสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนื้อหมูทางอินเทอร์เน็ตจากจีน ถูกปรับคนละ สองแสน เหรียญ ผลิตภัณฑ์เนื้อหมูเหล่านี้ถูกสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตจากจีน และประเทศที่เป็นเขตระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร หรือ เอ เอส เอฟ รัฐบาลไต้หวันประกาศจะปรับผู้รับพัสดุที่ซุกผลิตภัณฑ์เนื้อหมูตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคมปีที่แล้ว แต่มีชาวไต้หวันสามคนฝ่าฝืนจึงถูกปรับคนละ สองแสน เหรียญ หลังใช้ระเบียบใหม่สามารถสกัดพัสดุซุกผลิตภัณฑ์เนื้อหมูจากต่างประเทศได้ สามร้อยยี่สิบสี่ ชิ้นมาจากจีนและฮ่องกงมากที่สุด กรมตรวจกักกันโรคพืชและสัตว์ไต้หวันเตือนผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากเนื้อไก่บางชนิดก็อาจมีส่วนผสมของเนื้อหมูจึงต้องระมัดระวังตรุษจีนปีนี้หยุดยาวถึง สิบ วัน ผู้โดยสารเดินทางเข้าออกประเทศมากขอให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงนำผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เข้าประเทศ ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้นะคะ เราลากันด้วยภาพของเทศกาลคาร์นิวัลที่แอฟริกาใต้ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ